แคคตัสชื่อมงคลความหมายดี วันนี้นกขอแนะนำต้นนี้เลยค่ะ ต้นหยกนำโชคนั่นเองค่ะ ลักษณะของแคคตัสสายพันธุ์นี้นะคะ หยกนำโชคจะเติบโตเหมือนพัดนะคะ แล้วก็มีลำต้นสีเขียว หนามเป็นสีทองค่ะ ลำต้นของเขาจะขดไปขดมาอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ ความเชื่อในเรื่องการปลูกต้นหยกนำโชคนะคะ เชื่อว่าจะนำความโชคดี สิริมงคล เงินทอง มาสู่ผู้ปลูกนะคะ แล้วก็คนในครอบครัว สมดังชื่อต้นหยกนำโชคนั่นเองค่ะ ส่วนการเลี้ยงแคคตัสสายพันธุ์นี้นะคะ หยกนำโชคเนี่ยจะต้องเลี้ยงภายใต้การกรองสแลนหรือว่าแดดครึ่งวันเช้าก็พอค่ะ เพราะว่าถ้าโดนแดดโดยตรงต้นนี้นะคะ ผิวของเขาเนี่ยจะกร้าน สีก็จะไม่เขียวอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ สีก็จะเป็นเขียวแบบงอกๆนะคะ สีไม่สวยเหมือนหยกนั่นเองค่ะ และไม่ควรตั้งวางไว้ในที่ที่ไม่มีแดด ไม่มีแสง แบบนั้นต้นจะอ่อนแอและเติบโตช้านำพาโรคมาหาต้นไม้ด้วยนะคะ สิ่งที่จะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแมลงศัตรูพืชนะคะ เพลี้ยหอยเนี่ยชอบสายพันธุ์นี้มากๆนะคะ วิธีการป้องกันนะคะ เราก็หมั่นสังเกตและพ่นยาป้องกันแมลงที่ลำต้นเขานะคะ หรือโรยสตาร์เกิลจีไว้ที่โคนต้นนะคะ การรดน้ำต้นนี้นะคะ เนื่องจากเป็นกระบองเพชรพืชอวบน้ำ เราจะรดน้ำอาทิตย์ละ 1 ครั้งพอค่ะ หรือถ้าช่วงไหนฤดูฝนนะคะ เราก็อาจจะเว้นช่วงการรดน้ำไปอาทิตย์ละ 1 ครั้ง หรือไม่ก็ 2 อาทิตย์ครั้งได้นะคะ ดินปลูกต้นนี้นะคะ เราก็ใช้เป็นดินปลูกแคคตัสที่มีคุณสมบัติโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดี โรคที่พบบ่อยอีกโรคหนึ่งก็คือโรคเน่านะคะ เพราะฉะนั้นนกเน้นเลยว่าดินที่ปลูกควรจะเป็นดินปลูกแคคตัสค่ะ เพราะว่าจะมีความโปร่งนะคะ สายพันธุ์นี้ไม่ชอบความชื้นแฉะเป็นเวลานานๆค่ะ และแดดก็จะต้องเป็นแดดกรองสแลนนะคะ ชั่วโมงยาวๆยิ่งดีนะ จะทำให้เขาเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แตกกอเป็นกอออกด้านข้างสวยมากๆค่ะสำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ ต้นหยกนำโชคมีดอกไหม จริงๆแล้วเป็นแคคตัสที่ให้ดอกยากมากๆค่ะ จึงเป็นที่มาของแคคตัสที่ส่วนมากเขาจะเลี้ยงชมต้นมากกว่าชมดอกนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์ที่นิยมขยายพันธุ์ที่สุดก็คือการปาดแล้วก็ปักชำค่ะ ส่วนต้นนี้ยังเล็กอยู่นะคะ เราเลี้ยงต่อไปอีกสักพักหนึ่ง รอให้เขาขยายใหญ่กว่านี้ค่อยปาดแล้วก็ชำได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางให้หยกนำโชคของเราเลยนะคะ ลักษณะที่แน่นกระถางแบบนี้เราควรที่จะขยับขนาดกระถางให้เขาแล้วนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีถุงมือนกก็แนะนำให้ใช้กระดาษทับแบบนี้ค่ะ ปดน้ำก่อนสักประมาณ1อาทิตย์นะคะ เพื่อให้ดินแห้งจะได้แกะออกจากกระถางเดิมได้ง่ายนะคะ ใช้ไม้กระทุ้งกระทุ้งนิดนึงเบาๆนะคะ ที่ส่วนที่เป็นรูระบายน้ำ ที่ก้นกระถางค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเขี่ยดินเก่าออก เป็นบางส่วนค่ะ สำหรับนกนะคะ นกจะเขี่ยออกไม่หมดนะคะ เขี่ยดูรากว่ามีรากใหม่ๆที่แข็งแรงงอกออกมาบ้างหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีเพลี้ยหรือเปล่านะคะ ถ้าในกรณีที่รากยังแข็งแรงดีอยู่ไม่มีเพลี้ยนะคะ เราจะได้ ดีใจว่าต้นของเราเนี่ยจะเจริญเติบโตได้อีกอย่างต่อเนื่องนะคะ เอาดินปลูกออกบางส่วนพอค่ะ รากยังดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลงปลูกเลยค่ะ เตรียมวัสดุรองก้นกระถาง จะเป็นกาบมะพร้าวสับ หรือจะเป็น ถ่านดำทุบ หรือจะเป็น หินภูเขาไฟก็ได้นะคะ รองก้นกระถางลงไปก่อน จากนั้นก็ใส่ดินปลูกลงไปค่ะ ดินปลูกแคคตัส คุณสมบัติของเขาจะโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ หลายคนถามว่าใช้ดินทั่วไปได้ไหม นกไม่แนะนำค่ะ เพราะจะทำให้ น้ำเนี่ยอยู่ในนั้นนาน ความชื้นจะอยู่นานนะคะ แคคตัสไม่ชอบความชื้นแฉะค่ะ เราจะวางลงไปเลยค่ะ จัดให้อยู่ตรงกลางค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะ มองแล้วเป็นไม้อวบน้ำธรรมดานะคะ แต่จริงๆแล้วเขาก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะ ความเขียวของเขานะคะ ลักษณะลำต้นที่แปลกๆของเขานะคะ เนื่องจากว่าแมลงศัตรูของเขาคือเพลี้ยหอยค่ะ เราก็ต้องโรยสตาร์เกิลจีค่ะ ก็จะเป็นเกล็ดๆสีชมพูแบบนี้นะคะ เราก็โรยรอบลำต้นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็เติมปุ๋ยค่ะ ช่วยบำรุงลำต้นนะคะ 5-10 เมตร หิน พยุงนะคะ ให้ต้นอยู่ตรงกลางเพื่อความสวยงาม ช่วยเวลาที่เรารดน้ำ ดินจะได้ไม่กระเด็นออกด้วยนะคะ ยึดลำต้นไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ย รากใหม่ยังไม่งอกนะคะ เขาก็จะยังไม่ตรงเท่าไหร่ ยังโยกเยกโยกเยกอยู่ หินพยุงหน้าเนี่ยจะช่วยให้ลำต้นเขาตรงไม่โยกเยกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้นะคะ รดน้ำน้อยๆแต่บ่อยครั้งค่ะ รดน้ำทีละนิดๆหยดๆ 4-5 หยดนะคะ ตรงโคนต้นนะคะ ทุกๆ 2-3 วันครั้ง แดดเป็นแดดรำไรกว่าต้นปกติที่เราเลี้ยงก่อนนะคะ แล้วสักประมาณ 1 เดือนขยับไปเลี้ยงรวมกับต้นอื่นๆได้ น้ำก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณน้ำ